สวัสดีนะคะพี่น้อง พ่อพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ อ่ะ แวดวงตลกหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ ก็อย่างที่ขึ้นหัวข้อนั่นแหละค่ะพี่น้อง เมื่อเช้าพูดไปอยู่หยกหยก กรณีตลกของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะพี่น้องนะ ทำไมยายแหลมไม่ขึ้นเวที คลิปนี้ตอบแจ้งชัดเจนจากผู้บริหารหนุ่มมาดโก้โจ ยมนินทร์อย่างที่ว่าละค่ะพี่น้องค่ะ คือเมื่อเช้าในการทำการไลฟ์สดของหมอแม่เอง ก็มีการพูดถึงว่าโอเค หลายคนก็เขียนมาว่าตลกดีนะคืนนี้ ก่อนหน้านั้นก็ไม่ดี แต่ตอนนี้มีทีมมาเสริมทัพแล้ว ตลกทำให้ตลกขำฮาตลอดเลย หัวขี้แตกขี้แตนนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ นั่นก็คือมันเป็นการที่เห็นไปด้วยกันในกรณีที่ FC ได้ดู เพราะก่อนหน้านั้นเราก็ยังยืนยันว่าตลกจะมีข้อด้อยอยู่ในการที่ทั้งวงทำมา แต่ช่วงตลกนี่ไม่ฝืด ทั้งๆ ที่มีบุคลากรเยอะแยะมากมายอยู่ แต่ตลกไม่หำ ไม่ขำ ไม่เฮ ไม่ฮา ประมาณนั้นนะพี่น้องนะ ตลกไม่ตลกนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ เมื่อเช้าในการทำการไลฟ์สดของช่องฮักนะสวีเดนโดยหมอแม่เนี่ยมีการพูดอยู่ แล้วสุดท้ายก็เนี่ยบอสโจออกมาในการไลฟ์สดแล้วก็ทำคลิปโดยผู้จัดการมะเดี่ยว มีการตัดช็อตนี้มาให้เราดู มันเป็นการที่อย่างพวกเราเป็น FC เราเห็นแล้วก็มันเข้าตากรรมการพอดี บอสโจเขาก็เห็นเหมือนกัน แล้วสุดท้ายบอสโจเขาก็ออกมาตอบถือว่าชัดเจนในการที่มาตอบในกรณีตลก ซึ่งมันก็เข้าตากรรมการพอดี เพราะว่าเราเป็นการที่เพิ่งพูดอยู่หยกหยกเมื่อเช้านั่นน่ะนะคะพี่น้องคะ และไม่ประมาณ 1 ชั่วโมงที่ผ่านมาบอสโจก็ทำการไลฟ์สดแล้วก็ออกคลิปโดยผู้จัดการมะเดี่ยวนี่ถือว่าเป็นการที่ถือว่าโอเคอยู่นะพี่น้องนะ ในการที่ตลกของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ มาดามหน่อยได้ยินและได้ฟังแล้วก็หยิบมาขยายต่ออย่างนั้นแล้วกันนะพี่น้องค่ะ เพราะว่าเพิ่งพูดไปเมื่อเช้าอยู่หยกหยกเรื่องตลก คือตลกเมื่อคืน ถ้าเราดูหน้าเวที เพราะว่าหมอแม่ก็มีการไปดูหลายช่อง ไม่ว่าจะเป็นดีเจน้ำยืน หรือไม่ก็น้องหญิงนะพี่น้องนะ น้องหญิงในการที่ไปถ่ายทำช่วงที่มีตลกเมื่อคืน ถือว่าคอมพลีท ถือว่ายอดเยี่ยมเหมือนกัน กู้สถานการณ์ได้ มีคนมาเสริมทัพ มีคนนี่ขึ้น เพราะก่อนหน้านั้นก็จะมีพ่อหลอดเข้ามา แล้วก็บอสโจเองก็มีการแต่งตั้งพ่อหลอดให้เป็นผู้นำในกรุ๊ปของตลกของสาวน้อยนะพี่น้องนะ โดยการที่อาจจะเป็นประมาณวางงานให้ว่าเป็นผู้เรียกเข้ามาประชุม มันต้องฝึก ต้องซ้อม ต้องทำอะไรให้มันดีขึ้น เพราะว่ามันเป็นการที่ได้ยินมาอยู่แล้วว่าตลกสาวน้อยนี่ไม่ตลก ไม่ขำ ไม่ขัน ไม่ฮา ตลกฝืดประมาณนั้นค่ะพี่น้องขา แต่พอหลังจากที่มีรับพ่อหลอดเข้ามาแล้ว แกก็ตั้งกลุ่ม อย่างบอสโจนี่เพิ่นก็ หัวใส หัวแหลมนั่นแหละค่ะพี่น้องคะ มันก็ต้องมี คือการสั่งงานก็คือสั่งลงไปในคำว่าเป็นผู้นำของกรุ๊ปนี้นั่นแหละค่ะ ฉะนั้นก็คือถ้าตั้งพ่อหลอดมาเป็นหัวหน้าคณะแล้วก็สั่งการลงไปให้มีการนัดกันซ้อม เราเห็นได้ชัดค่ะพี่น้องค่ะว่าในการที่สั่งการลงไปโดยที่มีผู้นำเป็นหลักเป็นแหล่ง โดยมีพ่อหลอดมาเป็นหัวโปน่ะนะคะพี่น้องค่ะ นั่นก็คือเราเห็นในการแสดงสดเมื่อคืนก็หัวขี้แตกขี้แตนคือกัน นั่นคือว่าโอเคเลยนะคะพี่น้องค่ะ นั่นก็คือถ้าเรามองโดยรวมแล้วยิ่งตอนนี้มีคนเสริมทัพก็คือพ่อหลอดมาเสริมทัพก่อนหน้านั้น ก็ตั้งให้ ตั้งเป็นหัวหน้าวงให้ว่างั้นเถอะ แล้วก็จะมีเอ็ดดี้ผีกองกอยมาเพิ่มอีก ก็คือดีกรีของเขาโลดแล่นอยู่ในแวดวงตลกก็ แล้วบอสโจก็ยังบอกว่าโอเค เคยพูดหลายครั้งว่าอยากได้คนตลกมาในทำนองที่เป็นเหมือนเอ็ดดี้แบบนี้แหละค่ะ เหมือนอะไรนะ สังทอง สีใสแบบนั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะ พอดีก็ได้มาพอดีเมื่อคืนเมื่อวาน 2 วันก่อน แล้วก็จะมีการซักซ้อมกัน แต่พอผลออกมาในหน้าเวที มันก็เหมือนกับสมูท มีการยิงคำถาม ไม่ว่าจะยิงมุก ไม่ว่าจะเป็นการตอบ ไม่ว่าจะเป็นอะไรเนี่ย มันเข้าขากันพอดี เมื่อคืนแสดงถือว่าเวิร์กเลยค่ะพี่น้องค่ะ นั่นก็คือทีมเวิร์กในช่วงของตลก แล้วก็ทำให้พี่น้องประชาชนสังเกตดูทุกคนที่เข้าไปดูเมื่อคืน ก็จะมีการพูดในเสียงเดียวกันว่า เออ ตลกดีมาก ตลกเข้าขากันดี ตลกทำให้ขำ หัวเราะขี้แตกขี้แตนนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็จะมีหลายคนถามทีนี้ค่ะพี่น้องค่ะ หลายคนมีการถามบอกว่า เอ๊ะ ทำไมถึงยายแหลมไม่มานั่งมาซ้อมมาเต้นมารำกับเขา หรือไม่ก็โผล่แป๊บๆไปมาเป็นบางช่วงบางตอน บอสโจมีการมาตอบแล้วในการไลฟ์สดเมื่อเช้านั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ บอสโจมีการทำคลิป แล้วก็ผู้จัดการมะเดี่ย มะเดื่อ ผู้จัดการมะเดี่ยว ผู้จัดการมะเดี่ยวเป็นคนตัดช็อตคลิปนี้ออกมาอีกครั้งหนึ่งนั่นน่ะ ก็ไม่ว่าจะเป็นช่องใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นมะเดี่ยว มีการตัดตรงนี้ ตอบคำถามได้ชัดเจนว่าหลายคนถามทำไมยายแหลมถึงไม่ได้ขึ้นเวที บอสโจตอบบอกว่าค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้คือคำจากบอสโจนะ ลาวเฒ่าแล้ว เชื่องช้า มันสมองไปอยู่กับแต่บั้งไฟก็ปล่อยลาวไป ประมาณนั้น ประมาณนั้นนะคะ คือลาวเฒ่าแล้ว แล้วก็ไปพอขึ้นเวทีก็จะเป็นการตัดมุกกัน เหมือนที่แม่พูดเมื่อเช้าทันทีเลยนั่นพี่น้องนะ เพราะว่ากับการที่แกขึ้นมาแกก็ไม่ได้ตลกอะไร ขณะที่เขาเล่นตลกอยู่แกก็ไปตัดบทเขา มันก็เหมือนกับว่าโยนมุกไปแล้ว คนที่รับไม่รับมุกมันก็เลยฝืด แต่ถ้าไม่มีแกแล้ว ก็คนอื่นเล่นไปอย่างเมื่อคืนเล่นไปครบสมบูรณ์ นั่นก็เท่ากับว่าต้องยกความดีความชอบให้พ่อหลอดในการที่สั่งการ โดนสั่งการโดยผู้บริหาร สั่งการหาพ่อหลอด แล้วก็มีหัวโป หัวปูโปเป็นคนเรียกประชุม เรียกนู่นนี่เนี่ย ถ้าโยนมุกแล้วรับมุกมันเข้ากัน นั่นก็เป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชนได้ขำขันได้ฮา อย่างที่เมื่อคืนที่เห็นนั่นนะคะพี่น้องค่ะ บอสโจแกก็เลยบอกว่ามีคนถามทำนองคิดว่าจะมีคนถามเหมือนกับเราได้ยินได้ฟังนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ เอ๊ะ ทำไมถึง พ่อแหลมไม่ได้ขึ้นนู่นนี่นั่นอะไรยังไง แกก็บอกว่าลาวเฒ่าแล้ว ว่าซั่นเถาะพี่น้องนะ ลาวเฒ่าแล้ว มีก็เชื่องช้าก็เป็นปกติ เพราะว่าลาวมีอายุหลายแล้ว แล้วก็มันสมองตอนนี้ก็ไปกับบั้งไฟ เอาความสุขผู้เฒ่าก็ปล่อยให้ลาวไป นั่นคือบอสโจพูดนะคะพี่น้องขา ไม่ใช่ในส่วนหนึ่งแกก็บอกว่าการที่เป็นแบบนี้ในวงเขามีการตลกแล้ว พอแกโยนมุกตลกไป แล้วแกก็ไปดักคอดักหน้าเขา มันก็ทำให้มุกไม่ตลก มันก็เป็นได้ แล้วก็แม่ก็เสริมให้อีกอย่างหนึ่งก็คือ โอ้ แกส่วนมากแกจะไปป้วนเปี้ยนหน้าเวทีนู่นนี่นั่นอะไรเกินไป ซึ่งมันก็ไม่เหมาะไม่ควรนั่นน่ะนะคะพี่น้องคะ แม่วิจารณ์ไปแบบนั้น แต่บอสโจมาตอบแล้วนี่ก็ถือว่าทุกคนได้กระจ่าง เพราะว่าบอสโจนี่เน้นคำว่าลาวเฒ่าแล้วก็ปล่อยให้ลาวเถาะ ก็คือไม่ได้ขึ้นเวที ไม่อยากให้ขึ้นเวทีก็คือลาวเฒ่าแล้ว มันก็ความเชื่องช้าก็มีนู่นนี่นั่นอะไร ทำไมมันสมองของลาวไปแต่กับบั้งไฟ แล้วที่สำคัญก็คือให้ตลกทีมใหม่ บอสโจพูดชัดเจนให้ตลกทีมใหม่ อย่างเช่นตอนนี้ก็มีไอ้เจ้าเงาะน้อยก็เข้ามา แล้วก็พ่อหลอด แล้วก็เอ็ดดี้เข้ามา แล้วก็มีการเสริมทัพ ถือว่าเยอะแยะมากมาย แต่ก็มีตินะพี่น้องนะ บอสโจมีการตำหนิอยู่เหมือนกัน ถ้าทีม คือตอนนี้ทำแล้วถือว่าเวิร์ก ถือว่าโอเค ก่อนหน้านั้นมันก็เหมือนกับว่า ในเมื่อมาเป็นตลกแล้ว คุณไม่ตลก คุณไม่เฮ คุณไม่ฮา แล้วคุณก็กินเงินเดือนไป มันจะมีประโยชน์อะไร แกก็ว่าอย่างนี้ นั่นเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะพี่น้องนะ ในการที่บอสโจเขามีการพูด เขาแสดงว่าเขาเห็นเหมือนพวกเราเห็นนี่แหละ มีพี่น้องนะ ก็ตอนนี้ก็คือในกรณีของพ่อแหลมก็คือให้ตลกทีมใหม่เล่นไปให้ลงตัวก่อน เข้าที่เข้าทางแล้วค่อยมาเสริม เข้าที่เข้าทางแล้วค่อยมาเสริมเป็นบางช่วงบางตอน นั่นก็คือยกไว้ให้ลาวสักคนเดียวนั่นแหละความหมายค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าลาวเฒ่าแล้ว แล้วก็เป็นการเชื่องชงเชื่องช้าของแกก็ให้ก็ไปตามที่แกต้องการไปเถอะว่างั้นเถอะ ก็เป็นผู้บริหารที่ยังอบอ้อมอารีอย่างที่ว่านั่นนะคะพี่น้องค่ะ อันนี้คือมาเล่าสู่ฟังได้ยินจากปากบอสโจแล้วว่าเป็นแบบนี้ แล้วคนนี้ก็บอกว่าในเมื่อตั้งพ่อหลอดให้เป็นผู้ฝึก ผู้ซ้อมแล้วตลกไม่ตลก ไอ้คนที่ทำตัวไม่ตลกอะไรยังไง มันก็ต้องพิจารณาตัวเอง นั่นก็คือเป็นนัยๆ อยู่นะพี่น้องนะ ว่ามีการตลก มีตลกมา แต่บางคนก็ไม่ได้ตลกอะไรเลย นู่นนี่นั่น ก็จ้างมาปกติ แต่การตลกไม่ตลกไม่ฮาเลย ท่านคิดอย่างไรล่ะ ก็ควรพิจารณาตัวเองด้วย นั่นก็คือบอสโจเขาก็มีการเสริมนิดหน่อย นั่นก็ถือว่าถ้าเอามาแปลจริงๆ เนี่ย คนที่อยู่ไม่ตลกมันก็หนาวแล้วนะ พูดถึงนะพี่น้องนะ อันนี้ก็เข้าใจอยู่ว่าแต่ก่อนก็มีตลกมันฝืดเกินไป มีหลายคนก็จริง แต่หลายคนแม่จะมองให้ก็คือไม่ซ้อม มันก็เลยเกิดปัญหานี้นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ แต่พอพ่อหลอดมาก็คือตั้งพ่อหลอดเป็นหัวหน้า แล้วก็เรียกฝึกเรียกซ้อม เวลาอยู่ต่อหน้ากันมันจะได้ไม่ต้องขัดมุกกัน คนโยนมุกก็มุก คนรับมุกก็ได้ มันก็เลยไปด้วยกัน นั่นคือสิ่งที่เขาทำ แล้วก็เห็นด้วย ได้ฟังแล้วก็เอามาเล่าสู่ฟังกับพี่น้องค่ะ ก็อย่างที่ว่านั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ แต่ตรงนี้ก็คือน่าคิดนะ คุณมาเล่นตลก คุณมาอยู่ในองค์กรสาวน้อยเพชรแพงเขาว่าตลก แต่ถ้าคุณไม่ตลก ประชาชนไม่ฮานู่นนี่นั่นอะไรยังไง มันก็ต้องพิจารณาตัวเอง นั่นคือสิ่งที่ก็ยังมองเห็นอยู่นะพี่น้องนะว่าคิดอย่างไรอะไร ฉะนั้นก็คือการปรับปรุงพัฒนาทุกส่วนทุกหมวดทุก section มันจะต้องมีการพัฒนาโดยการซักซ้อม อย่างที่บอกว่าไม่ว่าจะเป็นหางเครื่องไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่อยู่นั้นเขาซักซ้อมกันตลอด ตลกก็ต้องซักซ้อมก็เหมือนกัน แต่เหตุการณ์เมื่อคืนหมอแม่ก็ฟันธงบอกว่าถือว่ายอดเยี่ยมในการที่ซักซ้อม แล้วก็เข้ากลุ่ม แล้วก็ไม่ต้องบอกว่าใครเด่นใครดังอะไรยังไง ก็พยายามที่จะประชุมฝึกแล้วก็ซ้อม นั่นคือมันเป็นการรับคำสั่งโดยตรง โดยที่มีหัวหน้าโดยพ่อหลอด รับคำสั่งโดยตรงจากบอส หลังจากนั้นแล้วก็มาแสดงผลงาน อย่างเป็นเมื่อคืนถือว่าสุดยอดค่ะพี่น้องค่ะในกรณีของตลกสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะพี่น้องนะ เห็นเมื่อคืนแล้วก็ชื่นชมชื่นใจ เพราะว่าเมื่อเช้ามีการพูดถึง แล้วก็ FC เขียนมาเยอะแยะมากมายเลยในคอมเมนต์ขณะที่ทำการไลฟ์สดของช่องเมื่อเช้า ก็บอกว่าทีมตลกเมื่อคืน โอ้ยหัวตนขี้แตกขี้แตน อันนั้นคือถูกต้องเลย แล้วก็ให้ความสงสารไปจากเจ้าเบอร์สเตอร์รูดนั่นแหละค่ะนั่นคือสิ่งที่ feedback กลับมาหนึ่งเสียงหนึ่งสาย ถึงจะเป็นหนึ่งเสียงหนึ่งสาย แต่ก็เราก็ได้การพิจารณาตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะพี่น้องนะ แต่แสดงเมื่อคืนตลกของสาวน้อยถือว่าโอเคเลย ก็ปรับปรุงพัฒนาไปเรื่อยๆ ในสิ่งที่อะไรแปลกใหม่อะไรนู่นนี่นั่น ถ้าคุยกันถ้าฝึกถ้าซ้อมใส่กัน มันก็จะทำให้มุกไม่ฝืดนะพี่น้องนะ ขอบคุณทุกเสียงทุกสายทุกกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ